อ่ะครับพี่น้องตอนนี้เราจะไปปลุก
มากพี่น้องครับ มาเบิ่งกัน
ลูกสาวแล้ว เพราะว่า จะกลับไปซักผ้าแล้ว
ไปซักผ้าบัดนี้
แม่น ซักผ้า บ่ปั่นผ้าแล้วก็ตากไว้ ไป2 มื้อ 2 คืนเนาะ ดับเครื่องโลด
ดับเลยบ่
อุ้ย เกินคาด
เอาตื่นละติ
เกินคาด
หนูรู้พ่อ
เพราะว่าจะมาปลุก
นี่
ฮะ ป๊าดเกินคาดอีหลีวะ
หนูนั่งถ่าเลยค่ะ
บู๊ย
นั่งถ่าเลยว่าจะมาปลุกมันไหม
คงสิดับเครื่องไว้ดีกว่า
เออ เกินคาดจริง
ดับเครื่องไว้
ๆ เลย
อุ้ยตื่นไหม
ฮึ
อุ้ย คือตื่น
คือตื่น
เอาเบาเมื่อกี้มันเป็นยังไงเกาะ
พ่อเอาตรงๆดู
เออ
ดูเจ็บหัวแฮง
เป็น
เจ็บหัวนี่หัว
เจ็บหัวแล้วตำนี่เนาะบอก
ลูก
เจ็บหัวบ่ได้แม่นเจ็บหัวอันตกนี่เลยตำนี่
บ่ลุกขึ้น
เพราะมันเป็นอีหยังเกาะรถมันตำหมามาบอก
รถมันเรียนมันสวนทางกันบ่
คนขับ
รถขนาดตำหมาหมาก็หมุนวิววิววิวมา
หมาเฮา
มาหาเฮาพอก็เบรกตัวเนาะ
เออ
เบรก
เฮ้ย
เบรก
เบรกค่อยๆเด้ง
เบรกค่อยๆเด้
ไหลแล้วมันจังไหน
เนี่ยบอมันมืน
บอมันเมิน
อ๋อ
เลี้ยวเลี้ยวบางคนจะมาอยู่นี่มากองอยู่นี่จุกู
แล้วคือว่าเบรกรถตอนดูกล่องลงมานั่นน่ะ
หยัง
เราเพิ่งเห็นตอนนู้นลูก
เพิ่งเห็น
ผมเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็นเด้
ไอ้บอกได้พอยังเห็น
เพราะว่ามันเบรกไม่แรงไง
เออ
มันสิไหลวืดลงมาเนาะ
มากองกันอยู่นี่
ขับไปเฉยเหรอเนาะ เห็น <laughs> ที่แรกก็ว่าโอ้ยอีไหมมันอยู่จากไหนวะเห็น
มันจะตื่นเนาะ
เออ
ตัวเข้ามา
หนูก็เลยเอางงตอนแรกหนูนึกว่าแต่อันหนูเป็นอย่างหนูนอนดินบอกเป็นอย่างบอมันคือไหลลงมาจังซีหนูเอาเจ้าของคือสีดินแห้งแท้
เออ
ดินจนมาตกลงมา
เออ
สรุปก็คือหมา
หมาแลนตัดหน้าเขา แต่ของเฮามันบ่ซนแต่ว่าหมาตัวนั้นตายอยู่ดอก มันซนมามันก็หมุนของไปเนาะ
ได้จิตนที่อย่าง
อืม
มาตัวใหญ่ไหมพ่อ
โอ้ยใหญ่ใหญ่
ลบ
ใหญ่กว่ามึงอีก
บอกไปเรื่อย
หมาน่ะ
แล้วก็สิงโตแล้วล่ะนั่น
เอามึงก็ใหญ่วะสั
อ่ะ
ไป เอาของลง
พ่อนี่ฝากไว้
เออเออเออ
หลังจากนั้นคือวันใหม่กับชับเลยให้ผมมาครับ
ไม่เป็นไรพ่อถ้าสั้นหายไอ้ตันครับซะ
พ่ ให้พ่นไส้เราขอครับเราว่า
จันตันง่วงนะวันใหม่ถึงกับสั่งตันขับเลยครับ
<laughs>
ตายแล้ว
มาครับจนหอด
กุญแจเอามาบ่นี่
เอามาจ้ะ
ไปหาพักผ่อนบ่ต้องอาบก็ได้ดอกน้ำมันหนาว
บ่บอกหนูก็บ่อาบอยู่แล้วจ้า
อุ้ย โอ้ แรงเนาะ
ผมบอกแล้วบ่อาบแล้วแบบ
บางทีก็ตีนแล้วว่าซั่น
โอ้ อีกแล้ว
โอ๊ย ก็ถอดออกพ่อ
ไม่ใช่ มึงซุ่มซ่าม
บ่ค่ะ หนูบ่ได้เฮ็ด เอียเธอก็ได้
แหล่ตีนแหล่สันเลาะดีดี เอียเธอก็ได้
เออ เอียเธอยามมื้อคืนมักไปเลาะเสมอ
เออ
มาอยู่ซื่อๆ เสมอ
มื้อแลง 6 โมงเด้อ ไลฟ์สด
ตื่นบ่บุ
ตื่น
ตื่น แต่ว่าหนูตื่นอยู่แล้วล่ะ เพราะหนูบ่กล้าหลับ หนูอยากหนูบ่ตื่นอีก เพราะว่า <laughs> บ่แม่น หมายถึงว่าพี่พลอยอะ ลาวสิใกล้มาฮอดแล้ว ลาวฮอด
เออ เธอบ่ต้องนอนดอก
100 กว่าโล
บ่ต้องนอน 100 กว่าโลก็ประมาณบ่ายโมงก็ฮอด
นั่นล่ะ หนูว่าสิไปโกสุมก่อน คันหนูหลับมา สิพี่พลอยมา หนูสิขี้คร้าน
ใช่ ใช่ สิไปโกสุมกับไผบัดนี้
กับพี่พลอยจ้ะ
อ๋อ เอา
เอาน้ำขาวผมก่อน
ไปอะเธอ ลง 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 ลง
โอ้ จับหัวคือ
ผมเยิงมาเหรอ
ผมอยากให้
เยิงอะล่ะ
บ่ พี่น้องเห็นในคลิปพ่อกานต์ชัยว่าสิบ่ปานใด ผมอยากให้พี่น้องเห็นแต่แรกเลย เห็นตอนมันหัวแต่ขึ้นมาแล้วแม่พ่อ
ข่อยกอง
ไป
ข่อยก็เลยว่าอัน พ่อจอด จอด อุ้ย หนูงืดเจ้าของเบิ่งจนว่าลูกหนูหัวโลนเบิดเลย
เบิ่งมึงน่ะ โลนกูรู้
ไป
เอา อีหยัง
เบิ่งหัวเจ้าของ พ่อก็ได้
ไปหาพักผ่อน
โอ้ย อย่าให้มันพักเถอะ
ไปไหน
เมื่อคืนมันก็บ่ได้เล่นอีหยัง
พักทุกมื้อล่ะ
ไป เจอกันตอนเย็น <coughs> บ่ายๆ ก็มาแล้ว โอ้ย ผากมึงเอ้ย
ไปหาตำนั่นตำนี่เด้อ
เออ จะไป
ตำประตูห้อง
จะไปปั่นผ้าได้กลับไปนี่
ฮะ พ่อซักผ้าอยู่น่ะ
เอา
คืออย่างงี้เขาว่าปั่นผ้าบ่ กูบ่ได้ซักได้เครื่องซัก
เออ
ซักใส่ไม่ใส่ซัก
เอา อยู่หอเขาก็มีเครื่องซักเนาะ
มันบอกไปเรื่อยๆ
เอา
พี่พ่อกันครับ
โอเค โอเค
ครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
จ้า
นะฮะ ซักผ้าคือกัน
หาปั่นผ้า ปั่นหยัง
ตอนบ่าย 2
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องครับ ไปพักผ่อนแล้ว ถึงโดมแล้วนะครับ เอา คือได้มาก่อน มากับใคร มากับใคร อ๋อ สระบุรีครับ พรุ่งนี้กานต์ชัยเดินทางคนเดียว คนเดียวก็เสียวได้ครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ ขอไปซักปั่นผ้าอะไรไว้ก่อนนะครับ อาบน้ำ ไม่อาบแต่วานนี่พุ้น <laughs> อาบแต่วานนี่พี่น้อง หนาวครับ หนาว อากาศเย็นมาก ปิ้ง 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 มานี่ มานี่ วันใหม่กลับบ้านพรุ่งนี้นะครับ ย่ามารับนะครับ แล้วก็วันที่ 27 ไปงานที่นู่นเลยนะครับ เพราะว่าไม่แน่อาจจะไปหาลูกสาววันที่ 26 นะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ไปเยี่ยมบ้านวันใหม่นะครับ ไปดูความเป็นอยู่ พี่น้องอยากเห็น ถ้าอยากเห็นก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด 1 มาด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้พ่อกานต์ไปนะครับ เจอกันช่วงบ่ายนะครับผม ไปไหนอ่ะ
ไปบ้านค่ะ
โอ้ ไปในบ้าน เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ